สวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม
เอา เร็ว
คลิปนี้นะครับผมก็เป็นคลิปหนึ่งวันพวกเราเสี่ยหมีทำอะไรกันบ้างนะครับผม อันดับแรกตื่นมาตอนกี่โมงอะเที่ยงนะครับ
ๆโมงสิบโมง
ก็มานั่งเล่นเกมกันก่อนนะครับ นี่นะครับพวกผมเนี่ยก็จะไปทำอะไรกันบ้างก็จะมีอาพาไอ้นี่ไปแก้รอนะครับ แยกเดี่ยวไปนะ แล้วก็พวกผมก็จะไปแบบทำชีวิตประจำวันนะ ผมกับกระบี่ผมผมว่าผมจะไป ผมว่าผมจะไปตัดผมดีไหมทุกคน ก็ใช้ได้อยู่นะเออทุกคนแล้วผมก็ไปทำเล็บมานะครับ ก็ จะวันนี้คลิปวันนี้สนุกแค่ไหนก็ไปดูกันครับ คนดูก็ อันนี้ผมก็ไป อาบน้ำกินข้าวอะไรก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็ไอ้กัสก็มานั่งเคลียร์งานต่อนะครับ ผมนะ ก็ซึ่งเสร็จยังกัส
แล้ว
กี่ข้อ
สี่สิบ
ครับผมก็แก้รอเดี๋ยวต่อไปจะพากัสไปปริ้นงาน เพื่อเอางานไปส่ง เอ้ย เพื่อเอางานมาทำแล้วก็ไปส่งเขานะครับไปไปไหนก่อน
ไปปริ้นงาน
เอ้ยแต่เอามาเดิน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 สวัสดีครับผมแต่เราก็จะมีแต่ว่าไม่ไม่ไม่กูว่าชื่ออะไรชิวๆครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากน่าไปหาอะไรกินปะแบบว่าไปแบบว่าไปจับปลาอะไรเงี้ย แบบลับๆอ่ะ แต่เราไม่บอกนะจับที่ไหนอะไม่บอกนะมันโดดเล่น
ก็ชิลนะครับ
ชิวๆตามสไตล์ช่องเราคลิปนี้
ต้นไม้แม่งจะถล่มแล้ว
อุ้ยเขาไม่ตัดสักทีวะ สูงอะเนี่ย ถ้ามาตอนกลางคืนกูกูคิดว่าบ้านร้างเลยโคตรเหมือนเหมือนบ้านร้างเลย ตอนแรกมึงคิดว่ามีคนอยู่ปะตอนแรก
เดี๋ยวรอกัดมาครับ นี่ครับไอ้เหี้ยหมีมาแล้วครับวาร์ปมาโคตรเร็ว
แล้วกูยกนี่ให้ ยกนี่
ยกนี่ตลาดรถไฟไงให้มึงยืมกูไป
กูทำแต่ว่ากูทำนิดเดียวได้ปะ
อ่า
แค่คัดลายมือ
ได้เดี๋ยวสมุดกูทำเอง
ดูนะคนดู คนดูผมต้องมาช่วยแม่งแก้งานเนี่ยภาระกูชิบหาย
ถือว่าจ้างครับคนดูห้าสิบร้อยห้าสิบบาทเลยนะผมจ้างมันอะ
ไหนตังอะ บางคนอาจจะไม่รู้พ่อผมชื่อถนัดชัยนะครับ
ชื่อประภัยครับ
แล้วทำไมพวกประเทศไทยต้องรอชื่อพ่อชื่อแม่ด้วยครับผมไม่เข้าใจ
ก็ไอ้ขี้หมีมันเสือกไอ้สัส
ใช่ครับ ไอหมี
เห็นไหมครับท่านผู้ชม ว่าเพื่อนผมมันเหี้ยขนาดไหน ขนาดคนไม่สบายก็ยังแกล้งเลย
แกล้งอะไรกูแค่เปิดกางเกงมึงแค่ถอดกางเกงมึง มึงมึงก็นอนให้แก้มนะฮะ ไอ้การแล้วมึงหายยังเนี่ย
ไอ้เหี้ยไข้มันขึ้นเหมือนกันเนี่ย
ครับ เรื่องนี้ผมกี่บาท เรื่องนี้ผมกี่บาทผมไม่ได้เลย
กี่บาท แล้วมันปิ้นอะไรกี่บาท เอาสแกนไลน์มาไป เออก็สแกนไลน์แผ่นละห้าบาท
เท่าไหร่
หกห้าสามสี่ สแกนไลน์
เฮ้ยเฮ้ย
ใส่รีบ แผ่นละห้าบาท
มึงว่านี่เขาใช้มันกี่ปีละ เนี่ยสภาพนี้ กี่ปี
หก
ผิด สิบปี ดูใต้คอมเมนต์ ไอ้กัสเอาตังค์ที่ไหนมา มามาปิ้นงานปิ้นกระดาษดูใต้คอมเมนต์ ดูใต้คอมเมนต์นะครับ
โคตรฟิน
ทำอะไรครับ
ทำงานครับ สี่สิบบาทจะพอหรือเปล่า
สิบแผ่น หาม สิบแผ่นเลย เดี๋ยวมันมีงานสิบแผ่น
ระหว่างรอพาผมไปซื้อของ
ขับไปครับขี้เกียจเดินครับ
อันไหนวะโบ นี่ปะ สีแดงกับสีขาว อย่างละกี่อันวะ อย่างละสองจบจบ
เนี่ยสีขาว
โก้เลยครับ แต่ว่าไม่หมด
เฮ้ยถ้ามีติดกล้องหน้าอกนะก็ดีอะ
เออจะถ่าย
เฮ้ยทำไมรู้สึกยางแบนๆวะ
เออ ยางแตกปะ
น่าจะ
แม่งเออเครียด
เนี่ยมันบิดไม่ไปเนี่ย
เออว่ะ
ชิวๆครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็แค่ยางแบน พวกผมรู้สึกเหมือนมาแค่สองคนทำไมยางแบนอะ
ใช่ครับ
มาสองคนยางแบนได้ไง เฮ้ยเสียงอะไรแบบ
ไม่เสียงเสียงเสียงตา
เนี่ยเนี่ย
เสียงกาจริงเสียงกาจริงที่อ่ะ Show me the way Show me the way ไม่
ยูทูบ เสียงอะไรวะมึงร้องเพลงเหรอ
เออ
ว่ามันไม่ใช่วะเสียงหมีป่าวะ
เอ้าเอ้า
เฮ้ยตะโกนตะโกนแล้วตะโกนแล้ว
เออตะโกนตรงเนี้ย
ลุงหมีนะ
ลุงหมี ลุงหมี เอ้ากูไม่ได้ตะโกนลุงหมี
เสียงหมีที่ไหนมันคำรามวะ
ในกูเป็นตะกล้องมืออาชีพ
โอ้ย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 เฮ้ยเดี๋ยวลองเปลี่ยนกับมึงดีกว่ามา
ลงมา
เดี๋ยวกูดูก่อนว่ามันถ่วงวะ
มึงลองมึงลองนั่งก่อน
แป๊บนึง มาครับลองครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยรถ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  ไปไปไป What the fuck? อย่าไปโดยไม่กลับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาไงเนี่ย
อันนี้เขามาได้ไงไอ้คุณคุณเป็นใครเนี่ยคุณมาได้ไงเนี่ยครับเฮ้ย
มึงจำไหมจำไหมพวกมึงอะจำไหม
อะไร อะไร คุณมาได้ไง นะครับมาอยู่ช่วงคัดงานนะครับผมนะพอดีร้านอ่ะร้านเขาปริ้นเกินมาให้นะครับผมกัดก็เลยต้องมาคัดเองอ่ะ อ่า จะได้กี่แผ่นอ่ะ อืม มีซ้ำไหม โอ้โหกัดเครียดนะครับผมนะคนดูมันซ้ำแบบว่าหลายแผ่นอ่ะเดี๋ยวตัดไปตอนคัดเสร็จเลยนะว่าจะออกมาได้กี่งานนะครับเพราะว่าจะต้องทำสิบหกงานนะครับ แต่ว่ามันมีซ้ำด้วย ไปครับ ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองแล้วนะครับผมซึ่ง พวกผมยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนะก็ วันนี้ก็ได้ข้าวเที่ยงเป็นขนมจีนครับ นะขนมจีนนะผมทุกคนไป กินกันทุกคน มาครับทุกคนจัดไป โอ้ย ร้อนๆเลย The fuck ร้อนๆเลยทุกคน
คนผักก็มี คนผักก็มีตีนไก่จั่วๆ แต่เรื่องนี้เป็นสีสัน ไก่ไก่ทอดก็มี ก็ว่าใจนี่แหละ เป็นรถคือวะ เป็นอะไรคือวะ
ไปนั่งกินกับพวกนั้นกัน ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยอ้าวเฮีย เต้นหมดไอ้สัตว์เนี่ยก็
ดูดิ หมด ไม่หมดได้ไง
โอ้โหเฮียกัสนี่ พี่ผมทำพี่พี่ผมทำไว้นะ ยังร้อนๆอยู่เลย
ทุกคน อืม อืมคน
ผมไม่อยู่
อืม
ต้นหายไปไหนหมดทุกคนดู
เฮีย พ่อ <laughs>
อืมดูใกล้ๆมันกับผมกินร้อนๆแล้วไก่ใช้ไม่ได้ ไก่เหนียวหนังเหนียว
ไก่อุ่นแล้วไอ้ไก่เย็นแล้ว เอาเอาเอาไอ้เหี้ยตากล้องมันเนี่ย กูก็หิวเป็นเหมือนกันนะเว้ยคนถือกล้องอ่ะ อืม อืม
ใช้ได้
ขอตัวกินก่อนนะคนดู โอเคนะครับคนดูพวกผมกินข้าวเสร็จแล้วก็จะมาแบบว่านั่งดูทีวีรีแลกซ์อะไรกันแบบนี้นะครับผม มึงไม่ต้องหลบกล้องมึงไม่ต้องหลบกล้อง <laughs> ผมก็พวกผมก็จะมารีแลกซ์นั่ง โซฟานั่งที่โซฟาดูทีวีกัน มาดูทีวีกันเล่นๆแบบนี้นะครับผมนะ ก็มาหาดูอะไรไป เรื่อยครับแบบว่า สารคดีอะไรเงี้ย
สารคดีแมว
อะไรเออ อะไรเดินผ่านทีวีกูเมื่อกี้ เหมือนอะไรเหมือนเหมือนเงาปะ เออเหมือนเงาอ่ะ ก็ขออนุญาตขออนุญาตรีแลกซ์ก่อนแล้วกันนะครับคุณดู ครับทุกคนพวกผมก็นอนเพิ่งตื่นนะครับผมก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงแค่นี้เลยละกันครับผมนะเพราะว่า พวกผมเนี่ย กิจกรรมตอนเย็นก็คือ ไปเตะฟุตบอลนะครับผมนะแต่ว่า ซึ่ง พวกผมก็ไม่รู้จะถ่ายยังไงนะเพราะว่าก็ไปซ้อมมันก็เต็มที่นะครับผมนะ แล้วก็พอเตะเสร็จก็กิจกรรมเหมือนคนอื่นเลยครับก็คือนอนนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ถือว่ามีแค่นี้ละกันนะครับผมนะ ท่านผู้ชมชอบกดไลค์แชร์ subscribe อุ้ยเชี่ย การ์ดการ์ดมานี่เร็ว การ์ดมาปิดคลิปก่อน
ปิดอะไร
ปิดคลิป
ปิดดิ
ปิดกูปิดแล้วตามมึงอ่ะ
ปิดเรื่อง
ปิดคลิป
ปิดยังไง
ก็ไลค์แชร์ subscribe
แค่นี้ครับผมปวดหัวแล้ว
<laughs> เจอกันครับ